ก็ได้นำน้ำนะครับนำขนมนะครับมาถวายสามเณรบวชภาคฤดูร้อนนะครับวัดคีรีวันนะครับดังที่ท่านหลวงพี่แยมนะครับท่านได้แจ้งไว้แล้วนะครับว่าผมก็ได้เห็นนะครับผ่านทาง Facebook นะครับ โอ้ วัดคีรีวันนี่เขาสามารถพัฒนาสามเณร นะครับบวชไม่กี่วันให้สามเณรได้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกโอ้สุดยอดนะครับผมก็โอ้ คุยกันเลยโทรคุยกับหลวงพี่แยมว่าโอ้น่าจะมานะโอ้น่าศรัทธาแบบสุดยอดเลยว่ะผมก็เลยนึกได้ผมก็มาเลยครับทีนี้ ครับ
สาธุให้กับพระอาจารย์3 ครั้งครับ